สวัสดี
สวีดัส
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับ
longagoly
<laughs> วันนี้นะคะก็อยู่กันกับใครเนี่ย
อีคิวซังนะฮะเป็นลูกชายแล้ววันนี้ไม่เป็นลูกสาว
อยู่กับอีคิวซังวันนี้
รู้สึกทุเรศตัวเองยังไงไม่รู้ไปดูคลิปจ้ะ
อีคิวซังแอบสร้างบ้านนะเนี่ย ตอนที่เราไม่ได้เล่นกันแบบนางแอบมาสร้างดูดิ นางสร้างอะไรเนี่ยไม่สวยเลย ไม่มีความสวยเลย แล้วแล้วดูมันวางเตียงนะ เออ ใช้สอย <laughs> งอไปนอนนอกบ้านไป
เตียงมา
นะคะ หลังจากคลิปแรกออก <laughs> เตียงจมว่ะ หลังจากคลิปแรกออกไปก็จิ้นกันกระจายเลยนะ บอกเลย
เฮ้ยเหนื่อยจริง
แกสร้างบ้านไม่สวยเลย ฉันไม่ชอบบ้านแกเลยอะ
ๆไปลงเหมืองกันได้ไม่ต้องเรื่องมากหน่อยเราจะหาเพชรภารกิจอย่างนี้ภารกิจในวันนี้หาเพชร
เดี๋ยวดิแกดูดูแกดิ มีชุดก้งชุดเกาะแล้วดูฉัน
เดี๋ยวไปทำให้แป๊บนึง
<laughs> ไม่แฟร์เลย <laughs> ไม่แฟร์เลยอะ
พระเจ้า
เดี๋ยวเตรียมอยากได้ pickaxe เยอะๆเลย
นี่พี่ได้ไอ้นั่นยังอ่ะ
อะไรคะ
ไอ้อุปกรณ์เหล็ก
ได้แล้วนะ
เออได้แล้วทำไมไม่เอามาใช้วะ
ฮะ
ได้แล้วทำไมไม่เอาออกมาใช้
เดี๋ยวนะ ถ้าเราจะลงเหมืองกันใช่ไหม เราก็ต้องเตรียมของ เตรียมข้าว
นี่ชุดกล่องมันไม่เอาอีก
เอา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 เก็บไม่ได้ของเต็มครับผม
ใส่กล้องก่อนสิอืม
<laughs> ใส่แม่งงี้เลย <laughs> โคตรอีพิก เอาใส่กางเกงนะคะเก ชุดเราเต็มยศ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะเล่นด้วยนะฮะเดี๋ยวขอเปิดขอเก็บตังค์เปิดโค้ด
เดี๋ยวนะ พูดอะไรคะไม่รู้เรื่องเลย
เออสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะเล่นด้วยนะคะก็เดี๋ยวขอขอเก็บตังค์เปิดโคโลก่อนแป๊บนึง
<laughs> แกจะเก็บตังค์เลยเหรอ
อ้าวพูดพูดไปงาน
พูดไปงั้นแหละชิบหาย หินนี่ไม่ต้องเอาไปนะ ใต้นั้นคงจะมีเยอะอยู่พอสมควร ขนนกไม่เอา สติงไม่เอา นี่ไม่เอา เอาอาหารไปด้วย
โอ้ รู้สึกหินหมีมากเลยโอ้ย
อะไรนะ
หินหมี
อะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่องจริงๆนะเนี่ย ไปซื้อไมค์ใหม่ได้แล้วนะลูก
หินหมี
อย่าผวน
โอ้โหหมีมากเลย
ใจเย็นนะ ป่ะ ไปลงเหมืองกัน มีของกินอะไรหรือยัง
ไม่มีอ่ะเลือดเหลือหนึ่งหนึ่งถวงครึ่ง
เอา ชีวิต ไปหาของกินก่อนไป เดี๋ยวอดตาย
จำได้ว่าฆ่าหมูไปนะ เยอะด้วย
อืม แล้วมีเนื้อไหม ฉันมีหมูอยู่สองชิ้นน่ะ
มีถั่วปะ
มีถั่วไหม
มีถั่วปะเฮ้ยพอหมูเก่า
มีถั่วไหม จาก part ที่แล้วออกไปนะคะ ลูกสาวก็ได้เป็นการอับอายอย่างยิ่งที่พูดค้าพูดขาออกไป <laughs> มันน่ารักดีออก
เฮ้ย คือมันน่ารักเนี่ยคือเราต้องเข้าใจคือตอนเด็กเนี่ยเออมันน่ารักนะประมาณอันเนี้ยตอนเนี้ยสิบสี่เนี้ย
อะไรคะพูดไม่รู้เรื่องเลย
ประมาณ
พูดให้มันชัดถ้อยชัดคำหน่อยลูก
คือใช่ไหมตอนนี้สิบสี่ใช่ป่ะ
ค่ะ สิบสี่
เออเดี๋ยวพอสักประมาณสิบหกสิบเจ็ดพอย้อนกลับมาดูคลิปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งทำอะไรลงไปวะ
<laughs> ออกจะน่ารัก คิดอะไรมากโถกลัวสาวๆไม่ติดเนี่ย อุ๊ย ตีหมูไม่ได้ อ้าว อ้าวหมูอ้าว
ไม่เป็นไร
อ้าวหมูวาร์ป อ้าว ชิบหาย ฮะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องมีสาวๆก็ได้ ชีวิตก็ดีพอแหละ
ชีวิตก็ดีพอแล้วมีผู้ชาย อะไรงี้
มีอะไรเงี้ยคือไม่ต้องการสาว
เนาะ
ๆเนาะ คือตอนแรกบอกไม่ต้องการแต่ไม่รู้ว่าใครจะต้องการเปล่า
หืม นะคะก็
พูดไปนั่น
ไม่มีตัวอะไรแล้วอะ ไม่มีตัวอะไรฆ่าเลยอะ
เดี๋ยวลงเหมืองไปหาเพชรกัน
ก็ต้องเออหาเพชร แต่ว่าก็ต้องหาของกินก่อนเป้า เดี๋ยวตายเนาะ
มีเนื้อหมูห่านอ่ะ
อืม เก็บเห็ด แกเก็บเห็ดแดงดิ
รู้แล้ว ไม่จะกลับบ้านรู้แล้ววิธีทำให้แบบว่าความหิวเพิ่มโดยไม่ต้องพึ่งอาหาร
อะไรเด้อ
ทำให้ดู
อย่ากระโดดดิจบ นะก็
อ้าย
ตอนนี้เราก็เริ่มจะทำการลงเหมืองกัน อ้าว สเกล
มันมีหลายคนบอกว่าอุ๊ยตายรอโพลี่ลงคลิปเร็วจัง
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
อัดไว้สามวัน อัดไว้สามวันกว่าเพิ่งได้ลงจ้ะ
นี่ฉันอัดไว้เป็นเดือนบางคลิปฉันยังไม่ลงก็มีนะจ๊ะจะบอก
นี่มาตีหนูมาตีผมหน่อย
หืม
มาตีผมหน่อย
อะไรเหรอ
ตีกับดาบมาตีผมหน่อยมาตีผมหน่อย
ตีทำไมอ่ะ
ตีเหอะ
ตีทำไมอ่ะ ตีเห็ดอยู่
ตีก่อน
ตีทำไม ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบเลยอ่ะ พูดผมอย่างเงี้ย
ตีก่อนนะ
ต้องพูดขาพูดขามันถึงจะน่ารัก
ก่อนนะครับ
ไม่เอาแกจะตายใช่ไหม
<coughs>
ฉันไม่ฆ่าแกหรอก
เอออยากตายมากเลยตอนเนี้ย
ไปกระโดดน้ำกั้นหายใจแล้วตายไปซะ นะคะ ก็ ตอนนี้ถ้ามีคนถามว่าพี่เล่น Texture Pack อะไรคะ เอ้ยพี่เล่นไม่ใช่ Texture Pack พี่เล่นไอ้นี่อะไรคะ เวอร์ชันอะไรคะ
อ่ะไอ้นี่ ไอ้นี่คืออะไร
เวอร์ชันอะไรคะ
เจ็ดจุดสองจ้ะ
จ้ะ นะ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสองค่ะ
จ้ะ
จ้ะ
เอื้อ
ใจเย็นนะ
เอ้ย หายหิวแล้วเว้ย
นะคะก็แกก็พูดค้าเถอะ ถ้าแกไม่พูดค้านะ โดนจิ้นตาย
จริงก็จริงเลยช่างแม่ง
นี่นี่ขนาดแกพูดค้ายังจะมาอื้อหือทักเฟซมาถามกันเต็ม ใครคะ ใครคะ ใครพี่พี่ใครอะคะ อือหือ
แล้วมันมีมาบอกนะอ๋อนี่แฟนพี่คนนั้นที่เปิดคะไอที่ไอเฟซนั่น
อันนั้นเพื่อนฉัน <laughs> โอเคปะ
ไม่พูดจะเป็นอันกูไปก็ ไม่เอาไม่อยากพูดค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ
แม่ลงเหมือง
โอ๊ยโอ๊ย
แม่ลงเหมืองไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปบ้านอยู่ไหนก็ไม่รู้หาทางกลับไม่เจอ
ทีพีได้ป่าวะ
ไม่ต้องไม่ไม่ใช้สูตรดิ ฉันไม่ชอบใช้สูตร หลงทางตายก็ตายดิโด
ใช้ไม่เป็นสิ
ไม่ชอบใช้อ่ะทำไมหรอ แต่บ้านอยู่ไหนวะ กูไม่รู้เนี่ย
เร็วๆจะมืดอยู่แล้ว
เออ นั่นดิ บ้านอยู่ไหนวะเนี่ย
เมื่อกี้เห็นอยู่หวัง
ฉันว่าฉันมาไกลแล้ว
ตาม เมื่อกี้ตามหาแม่
อ๋อเห็นบ้านแล้ว เห็นบ้านแล้ว กำลังปีนต้นไม้ไปอยู่นะ แป๊บหนึ่งนะ
เออ
นี่เห็นฉันไหม ฉันอยู่บนต้นไม้ หันหลังมา หันหน้ามา เห็นฉันไหม เห็นไหม เห็นไหม หันมาทางนี้ดิ ทางที่มีแกะสีดำ
ไหนแกะสีดำวะ
โอ้ยอย่าไปฆ่ามันดิ อีเลว โอ้ยฉันจะ
อีเปลว
ฉันจะลงจากต้นไม้ว่ะ นอนดีกว่า
เฮ้ยแม่ ไอเวลาโพสต์ลิงก์ทีมงานอ่ะก๊อปลิงก์เฟซบุ๊ก
หืม
ก๊อปลิงก์เฟซบุ๊กผมไป
เฮ้ย นี่
ยังบอก
นี่ ฉัน ฉันไป ฉันไปรับโทรศัพท์แบบเดียวแกอะไรเนี่ยหืมหืมอะไร
เดี๋ยวจ้ะ
อะไร อะไรเหรอ อ้ายอย่าตีอย่าตี เกาะเหล็กพังหมด พอพอเลิกเลิก
พอค่อยเก็บกรอบไปหา
ดู มึงพยายามมากเลยเนาะ
จ้ะ
มีความพยายามมากเลยเนาะ
จ้ะ ไป
คนไปรับโทรศัพท์แป๊บเดียวนะ ก็เป็นอย่างนี้ไปได้นะ ดูนิสัยคนเราก็อย่างเงี้ยนะ
ไม่เป็นไรน่ารักกุ๊บกิ๊บ
กรุบกริบด้วยแหม
กุ๊บกิ๊บอีกแล้ว
เฮ้ยเห็ดไปไหนหมดวะ เมื่อกี้จำได้ว่าเก็บมา
ปี
อ๋ออยู่นี่ไง ทำไมมองไม่เห็นตาบอดปะเนี่ย
เห็ดปรี
ใจเย็นอย่าผวน โอ้
อย่าเล่นเถอะมุกถั่วนะ
ได้มาเต็มเลย ทำอาหารก่อน อะไรทิ้งดีวะ
ว่างๆหัด ว่างๆหัดสะสมตังค์และซื้อเกมแท้มาเล่นบ้างเหอะ
ทำไมอ่ะ
ได้มาอ่านกันเยอะๆเนี่ยอัดคลิป
ลูกมาเอาซุปเห็ดไปดิ
ไม่เป็นไร
เร็ว ของมันเต็ม
มีเนื้อ มัน
ของมันเต็ม
นึกว่าจะแบ่ง ที่ไหนได้ของเต็ม
เอากระดูกไปด้วยน่ะ ตรงนั้นน่ะ
ไปเร็วลงเหมืองนั้น
ปะ ได้เวลาลงเหมืองแล้ว
แป๊บ ทำดาบแป๊บ
ฮะ
ทำดาบดาบพัง
ก็เอามาตีฉันหมด ไปลงเหมือง
แป๊บนึง แม่จ๋า แม่
หืม
วันนี้แม่ไปไหนมาจ๊ะ
นี่ไปโรงเรียนมาค่ะ
จ้ะโรงเรียนแม่โรงเรียนอะไรจ๊ะ
โรงเรียนวัดหนองมีน้อยค่ะ <laughs> ชื่อน่ารักไหม ชื่อน่ารักไหม ไปลงแวงล่างกัน นี่
ข้างล่างทำทางไว้สบายแล้วนะ
นี่นางก็แอบขุดไว้นะคะ เพราะว่าลูกแก้วไม่ได้เล่นไง นางเป็นหัวเซิร์ฟไง นางก็เข้ามาขุดกันละนาว อุ้ย อย่านะ อย่าแม้แต่จะคิดจะผลักฉันลงไป อุ้ย น่ากลัว
นี่ไงอุตส่าห์ทำทางสบงสบายให้
น่ากลัว เอ้า แกลงมาไอ้นี่คนเดียวเหรอ ไม่ชวนฉันเหรอ
เออนี่ลงมาคนเดียวเลยแล้ว
นิสัยไม่ดี
ก็สำรวจได้ สำรวจได้นิดเดียวแล้วก็ไปเลย
ไปค่ะ ไปสำรวจด้วยกันไปนี่ มานี่ มาตรงนี้
อาจจะ
เอ้ย ใจใจใจเย็นนะ ตายเหรอ
ไม่ตาย
ขึ้นมาขึ้นมา มาสำรวจในไอ้นี่กัน
เดี๋ยวไปเที่ยวนิดนึง
เร็วแก เฮ้ย ฉันลืมคราฟทอสมาว่ะ
หนีนี่แปดอันโด
ฉันลืมคราฟทอส ฉันคราฟทุกอย่างครบเลยนะ แต่ลืมทอสใช่ไหมแหละ แต่เอาไม้มาเต็มเลย
กำลัง กำลังมันเลย
อุ้ยเจอทองด้วย มาขุดทองมา
มันชวนกันอย่างนี้เลย
มาอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะคิดไปมาคุณทอง
อุ้ยอุ้ยใจเย็น
เปล่าไงนั่งกินมาม่า ทั้งวันทั้งคืน
ใจเย็นนะ อุ้ย กาเวลตกใส่หัว ไหนแกอยู่ไหน
กำลังเสี่ยงชีวิตอยู่
แกอยู่ไหน ขึ้นมา เราจะส่องเขา
กำลังเสี่ยงชีวิตอยู่
อ้าว เราจะส่องเขานะคะ เขาทำอะไรตรงนั้น
อย่ายิงนะ ตกนี่คือตายนะ
<laughs> ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาธนูอ่ะ นี่จุด save ของเราคือตรงนี้ใช่ไหม เราจะทำกล่องไว้ตรงนี้
อ่า
ตรงไหนดีวะ ตรงนี้แหละอะ
เจ๊
เอามาเก็บของไว้เผื่อตรงเผื่อตายของได้ไม่หล่น ใจเย็นเป็นไร อุ้ยอู้หูเกือบตก ใจหายเวบ
เจอเพชร เจอเพชรเจอเพชร
จะเพชรเหรอ อย่าเพิ่งขุด อย่าเพิ่งขุด เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู
อืม
อย่าเพิ่งขุดนะ กูตกเลย กูรีบจัด ไหน ตรงไหนอย่าเพิ่งขุดนะใจเย็นนะ
ไอ้เหี้ยแม่งดีดีใจเหมือนถูกหวย
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ อย่าเพิ่งขุดนะ ใจเย็นนะ
กี่ก้อนวะ
เย
หนึ่งส้อง
เจอเพชร ใต้เพชรมันจะมีลาวาปะวะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้า
ใจเย็นนะ
ห้า ก้อนเลยวะ ไม่รู้ว่ากูขุดแล้ว
ขุดเลย
ก้อนเดี๋ยวแบ่งกันสามก้อนทำ pickaxe
ทำไมต้องทำ pickaxe อะ
จะทำอะไรล่ะ
เอาเพชรไปทำเออ
ทำทำ pickaxe ก่อนแล้วก็ทำ pickaxe แล้วก็ขุดหาไปเรื่อยๆก็ทำทำดาบทำเกาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำ
อือฮึ
enchantment table
ทำ pickaxe อันเดียวก็พอ เอาไว้ขุดพวก obsidian อะไรอย่างงี้
ไปนรก ไปไหนเนี่ยอู้อู้
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเพชรเพชรโอ้ยอุ้ย เพชรใจเย็นนะ อือหือ
ลาโลก
ดีนะมาตกข้างบนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอทอสก่อนมืดมากตรงนี้กลัวตัวมีอะไรตัวอะไรบางแรกลิ้นพัน กลัวมีตัวอะไรมาเกิดมาก
นึกว่าลาวามันหมดแล้วเมื่อกี้ลง
ทอสอยู่ไหน เอาทอสมา ฉันต้องการทอสเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวรีบมา
ไข่สั่นกันเลยทีเดียวนะ
ใจเย็นนะ ไข่สั่น ก็ได้ทอสละ เอาดอกไม้แกไป เอาดอกไม้ลงเหมืองทำไมวะเนี่ย ไม่เข้าใจ
ก็ดอกก็ดอกไม้ที่ไม่ให้อ่ะยังอยู่เลย
ไม่ได้ห่วงลูกเลย พอโดนปุ๊บ เพชร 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 <laughs> พอ พอได้ยินเสียงปุ๊บ เพชร เพชร <laughs> ไม่ได้มีความห่วงใย
อุ้ยยิดแม่โดนอีกแล้ว
เอ้ย ใจเย็นเพชร เอามาเพชร เอาเพชรมานี่มา
อู้ skeleton ด้วย
เดี๋ยวตายเฮ้ย
โอ้ตาย
ใจเย็น เพชร เอาเพชรมานี่เลยมา
ลูก ลูกนี่คือไม่ห่วงใช่ไหม
ไม่ห่วงเลย มาฉันปักไฟ
อ๋อไม่เป็นไร
เอาดอกไม้ไปแล้วเอาเพชรมานี่มา
ไม่ต้องไม่ต้องตอนนี้มีแล้วตอนนี้ตอนนี้สบายแล้ว
ทำไมแกเอาเพชรไปเก็บตรงนู้นไป
เก็บตรงไหน
ตรงที่เราลงมา ฉันวางกล่องไว้แล้วเอาไปเก็บไว้
เก็บแม่ skeleton ไปเคลียร์ที่ข้างนอก
ไหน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 เดี๋ยวเคลียร์ให้มาไหนใคร skeleton คอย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  อืม ตายไปแล้ว
รอเลือด regen อยู่
เอามานี่เอาเพชรมานี่เดินทางเอาเพชรมาเก็บเร็ว
ไม่ต้องไม่เป็นไรเก็บเอง
ตรงมา ลงมาขึ้นไปบนนู้น
มี skeleton อ่ะจัดการมาหน่อยแมงมุม
ไหนตรงไหนวะ
ด้านไหนข้างหน้าแม่
ไหนวะ แมงมุม
แมงมุมกับเออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตกลาวาตายนะเดี๋ยวนะใจเย็นนะ อ่ะลงไปตายแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยสเกล ไปตรงน้ำก่อน
คือ
เกือบตาย แม่งสเกลยิงตูดเออนั่นแหละขึ้นไปแล้วหันไปทางนั้นมันจะมีกล่องอยู่เห็นปะ
ขึ้นมา
นั่นแหละเออเก็บไว้
มาเงียบเลย
เป็นห่วงปะล่ะพอโดนปุ๊บเพชรเพชร
คือลูกนี่คือห่วงมากเลยเนี่ย
ห่วงเป็นห่วงมากเพชรเพชรก่อนเลยอะ
คือลูก พอสมมติลูกจะตายใช่ไหมเฮ้ยมึงเอาเพชรมันนี่มึงตายตายได้เลยคิดไง
เอาใจตายไปเลยเอาเพชรมา
อุ้ย
โอ้ย เออ ใจเย็นนะ
เย็นแม่ตกใจ แล้วคือเดินเดินอยู่ไงแม่คือเดินเดินอยู่แล้วมันตกลงมาปุ๊บ
ปักปักไฟก่อน ขุดถ่านขุดถ่านขุดถ่าน จะได้เอามาทำทอสเร็ว
แล้วมันตกลงมาปุ๊บมันตกใจใจหาย
ลูกขุดถ่านไปเดี๋ยวฉันเดี๋ยวแม่ปักไฟให้
ใจหายปวดเลย
ใจเย็นนะพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
จะลั่นบ้านก็ไม่ได้เพราะว่านอนกันอยู่ ชิบหาย
<laughs> จะลั่นบ้านก็ไม่ได้อ่า
เฮ้ยขอบคุณท่านผู้ชมนั่นเลยนะคะที่มาบอกว่าฉันตลกเป็นผู้ชายจริงๆพี่ก็เป็นผู้ชายนั่นแหละแต่โดน ไม่รู้โดนใครบังคับ
โหมันเป็นลูกสาวมันน่ารักกว่าเข้าใจปะ
ไหนวะ
มันน่ารักกว่าได้ยินเสียงสเกลอีกแล้ว
ได้เพชรแลกกลับกันครับ
หื
ได้เพชรแลกกลับกัน
ยังเราต้องเจอไอ้นั่นก่อนเว้ยที่มันมีอานมงอานม้าอะไรนั่นน่ะ
ก็ขึ้นไปอยู่ข้างบน
เดี๋ยวดิ
ใจ
มาตรงนี้เข้ามาตรงนี้ อุ้ยเจอทอง
มีอาหารไม่ต้อง
นี่ฉันอยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม ไอเหมืองนี่ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะจำไม่ได้แล้ว
เออ อะไรสักอย่างอ่ะ ภาษาอังกฤษ
โอ้ อืม
อยู่ไหนเนี่ย
เออ
อุ้ย หึอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน
อุ้ยอุ้ยแม่แม่ตายตายชิบหายตาย
เฮ้ย อยู่ไหน อยู่ไหนเล่า
ก็ดูชื่อสิ
หาอยู่ไหนนะ มอง อ๋อ เห็นละ
สกิตันฟองตาย
ใจเย็น พูดคำหยาบออกคลิปตบปากแตก
ไม่ได้อีกแม่ตายแล้วคราวนี้ตายจริง
เก็บของแล้วก็ใช้ได้
ตายจริง
<laughs> เป็นห่วงเป็นใยได้แต่เก็บของแล้วก็ใช้ได้
ตายจริง เก็บของแล้วก็ดีเก็บเพชรแล้ว ไม่ไม่ห่วงลูกเลย
ลาวาปะวะ
น้อยใจนะนี่
ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น มาเก็บของตัวเองด้วยแก
เฮ้ยจะฮึบ อุ้ยตก
ใจเย็นเย็น
เองนักหนาวะ
อ้าว
ให้ขึ้นเหอะ
ดีนะแม่งตกมาในน้ำ
ขึ้นเหอะ ขึ้นเหอะขึ้นเหอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยสเกลอุ้ยอือหือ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 จัดจ้าน
ไม่ได้ลง เพชรเราก็เจอแล้ว
ฮะ
เพชรเราก็เจอเพชรแล้ว
อะไรวะ
เราก็เจอเพชรแล้วขึ้นเหอะ เมื่อกี้กูตายตรงไหนวะ
โอเคค่ะ โอเค เราได้เพชรแล้วเราขึ้นกัน เราได้เพชรแล้วเราทำ enchant ดีกว่าไหม
เดี๋ยวทำของก่อนแล้วถ้าไม่ทำของเอา
ทำ pickaxe อันนึง enchant อันนึง เอ้ย pickaxe pickaxe สามใช่ไหม enchant อีกสามพอดีอะ
มีเลเวลเหรอ
หืม
มีเลเวลเหรอ
มีอยู่สี่
นี่ไงโลกเก็บเพชรอีก เก็บเพชรคนเดียวเลยอีกเด้อ
นู่นน่ะไปขุดทองตรงนู้นดิ เห็นเปล่า อยู่ไหนวะ นี่มานี่ เออเออเข้าไปตรงนู้นกัน เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเก็บเพชรเก็บทองเก็บเหล็กเก็บ
เข้าไป มีสปอนแมงมุมอยู่ อุ้ย เจอเปรตเดือนเก้าอ่ะ
มีอะไรนะ มีอะไรนะ
สปอนแมงมุม
แกทำทอสดิ
ข้างๆอ่ะสปอนแมงมุมห่วงเลย
อ๋อ เอาไฟปักดิ ฟันมันดิ
ขุดแล้ว
อ้าวเออ ขุดไปเลย เผื่อเอาไปปั๊มใยอะไรอย่างงี้ไง ขุดเลยเหรอ
อุ้ยเจอถังเว้ย
ไหน
เจอ redstone เม็ดแตงโมและก็ทอง
ไหนให้ฉันดูก่อนเซ เอาใส่กล่องไว้
เดี๋ยวจัดการ
ท่านผู้ชมก็จะเห็นไหมฮะ
นี่ไง redstone นี่
อ้าว ชิบหาย
เอาเข้ากล่อง
ปักไว้ตรงนั้นเฉย
นี่ redstone ไม่ทองแตงโม
ใส่ไว้ โอเค เดี๋ยวจะตัวเม็ดฟักทองแตงโมเม็ดฟักทองเก็บไว้ดีนะไปปลูก ขุดนี่ไปด้วย
ฮ่า
ไปขึ้นข้างบนกันดีกว่า เฮ้ย ลงนี่ก่อน ลงนี่ก่อน อุ้ยได้ยินเสียงพี่บี้ว่ะ
แฮ ฮัลโหล กลับกลับกลับ
อืม
เดี๋ยวแม่ไม่กลับดีกว่าเปลี่ยนใจแล้ว
ทำไม
เอาเพชรไปเก็บในกล่องเลย
เพชรเก็บแล้ว
ไปดีกว่า มีที่จะไปแล้ว
ไปไหน
มาเหอะตามมาเหอะเอาท็อตมาเลย ไม่เป็นไรท็อตคาไปอย่างนี้ก่อน
อะไรวะ พูดไม่รู้เรื่อง
ไม่เบาเหรอวะ
มันพูดไม่รู้เรื่องอ่ะลูก ฟังไม่รู้เรื่อง
แม่หาว่าหนูเป็นมนุษย์ต่างดาว
ใช่ <laughs> ไป ขึ้นมาข้างบนกัน
นี่มาทางนี้ใช่หนู เชื่อผมเออเชื่อหนูแหละ
ไป
นี่มาทางเนี้ยเร็วๆ
ไม่เอา
หิวอีกแล้ว
ไป ขึ้นมาข้างบนกันดีกว่า
นี่มาทางนี้ก่อน
ไม่ขึ้นแล้วไม่ไปแล้ว
แม่
<laughs> ทำไมบนไดมันขึ้นยากจังวะ
เนื้อเพชรมันก็อยู่ที่แม่ด้วย
ใช่ ยังยังไม่ตาย
ตีตูดแม่ ไอ้เหี้ยแม่
<laughs> มึงสร้างบันไดใหม่ดี
เอาเพชร เอาเพชรมาไว้ที่หนูมาเอาเพชรมาไว้ที่ผมเอามาเร็ว
อะไรนะ
เอาเพชรมาไว้ที่ผม
ไม่เป็นไร
เอามาเร็วไม่เป็นไรอีกแล้วเมื่อกี้ก็
ฉันจะได้ ฉันจะได้ขึ้นไปได้ เออ
น้องมองขึ้นบนดินี่มันก็มองอยู่ข้างๆมันก็ตกดิ เดี๋ยวจะทำบันไดมาทำตรงนี้ดีกว่าไม่ต้องไม่ต้อง กด spacebar ขึ้น
อืม อืม กด spacebar รัวๆค้าง
ไม่ต้องรู้ว่ากดค้างก็ได้
ๆ ก็ฉันก็กดค้างไง ใครจะไปกดรัวอะไรบ้า
spacebar ห่าง กดทีดังปักปักปัก ปังไม่มีอะไร
ใจเย็นไม่ใช่อย่างนั้น
คือแม่คิดไปไหนแม่
ยังไม่ได้คิดเลยเลย
เอาเพชรมา
โอ๊ย อย่าตีเดี๋ยวเดี๋ยวตาย
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
เดี๋ยวตาย
เอาเพชรมา
พูดจาไปเลอะเลือนแล้วเนี่ยเดี๋ยวตาย
เอาเพชรมาเพชรเพชร
กินหมูอยู่ไม่ว่าง
อ๋อนั่นไงมันโดหมูกูมาแล้ว
<laughs> นี่ใส่ไปนี่
เพชรมา
เดี๋ยวสิมึงรีบเลยนักหนาวะ จะเอาเพชรไปทำที่เอนชาน
<laughs>
เอาเพชรเอาเหล็กกระทองไปเผาก่อน เอาทำ pickaxe อันหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ทำ
อุ้ยกำหลุด
ที่เอนชาน เอาเพชรมานี่
หลุด
เอาเอาเพชรมาฉันคราฟเองท่านผู้ชมจะได้เห็นนะคะ
อ๋อเข้าเกมอยู่ ไม่รีบเลยเนี่ยวะ
เร็วนี่เรา เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ โอเค ตอนนี้ทองเราก็ได้มาแล้วนะคะ
จะ เมื่อกี้ไปเอานั่นมาไปเอากล้วย
เอาเอา ไปเอาเลยนะ
กล้วย
ไหนมี pickaxe แล้วเอา pickaxe มาให้เราดู พี่บี้เต็มหน้าบ้านเราเลยอยู่พี่บี้พี่บี้พี่บี้ โอ้ยโอ้ยตีฉันทำไม ไหนอะ pickaxe มาให้ท่านผู้ชมดูนะ นี่นะคะเราได้ pickaxe เพชรมาแล้ว pickaxe เพชร
แต่ก็เหลือเพชรอยู่สามเม็ด
อะไรนะ
เหลือเพชรอยู่สามเม็ด
เหลือเพชรอยู่สามเม็ดนะคะแล้วจะไปทำอะไรดีให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาดีกว่าตอนนี้เรานอนก่อน นอนแล้วมาเหยียบฉันทำไมฮะ นอนกระโดดกระโดดเหยียบกูด้วยอ่ะเอาเข้าไปอ่ะ นอน นะคะก็ เดี๋ยวเราจะไปทำการปิดคลิปกันหน้าบ้านตอนนี้นอนก่อน
อย่าเพิ่งปิดได้ไหมอยากเล่นต่อ
เร็วๆจะปิดคลิป นอน อ่ะมีมอนอ่าเช้าแล้วนี่หว่า ชิบหาย บ้านไม่สวยเลยอย่าเธอไม่เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าปิดคลิป
อุ้ย
อุ้ย
<laughs> อย่าไปตีมันปล่อยมันไว้งั้นสวยๆอย่าไปตีมัน โอ้โหแต่ปล่อยมันไว้อย่างนั้นสวย
เดี๋ยวเข้ามาทำบ้านใหม่ก็ได้
ๆมา โอเคค่ะ ก็ <laughs> ยืนดีๆดิ นั่งโอเคค่ะก็
เดี๋ยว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 
ฮะ <laughs>
อยู่หลุมดีกว่าอยู่ในหลุม
อ๋อเตี้ยๆเนาะ
อยู่ในหลืบอยู่ในหลืบ
โอเค <laughs> โอเคค่ะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะถ้าไม่ชอบ
เดี๋ยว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 แป๊บนึง
อะไรของมึงวะ อะอะไรอะไรคะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อะไรคะเร็วๆเร็วๆค่ะเร็วๆ อะไรคะคุณ
ไม่อย่ารีบสิ
อะไรคะ โอ้โห สนุกเนาะ สนุกเนาะ
เอา pickaxe เพชรมาเร็วเดี๋ยวเผื่อไปทำอะไรตอนปิดคลิป
นะคะก็
เอา pickaxe เพชรมา
เดี๋ยวสิปิดคลิปก่อนมันอยู่ในน้ำเร็วโอเคค่ะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะถ้าไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะถ้าไม่รู้จะกดไลค์ก็กดกดให้หมดเลยนะคะก็วันนี้ขอลาไปก่อนกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ถ้าถ้ากดไปหมดอย่ากด report คลิปนะจ๊ะอย่ากด dislike ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะก็ลาไปก่อนนะคะกับ Minecraft ไม่ hardcore
มาครับแม่พอแม่คอแล้วก็อยู่กับลูกที่แบบว่า
Minecraft ไม่ hardcore กับ ดอกอ้อและสายฝน
กับดอกอ้อ
<laughs> อันนี้คือชื่อคลิป
ไม่ครับไม่ hardcore กับดอกอ้อและดอกทองค่ะ
ดอก ดอกอ้อและดอกดองค่ะใครคือดอกอ้อ
แม่คือดอกอ้อ
น้องน้องน้องคนนี้ชื่อดอกอ้อนะคะ
แม่ไม่แม่คือชื่อดอกอ้อหรือแม่จะเอาดอกทองแม่
<laughs> โอเคค่ะก็ โอเคไปแล้วแล้วเจอกันใหม่วันที่ต้องการสวัสดีค่ะ
จ้า